One day trip with Onwara Ep สิบ ไปพุทธสถานเวียงกือนา และหาดเชียงรายหรือพัทยาน้อย จังหวัดเชียงราย เราก็ได้เดินทางกันไปที่พุทธสถานเวียงกือนานะคะ ที่นี่ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุนับร้อยปี เขาจะใช้เสาไม้เนี่ยค้ำยันเอาไว้นะคะ เพื่อป้องกันต้นไม้โค่นล้มลงมา ในสถานที่แห่งนี้ก็จะมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ที่ขุดขึ้นมาจากคลองลำน้ำกก มีเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะคะ ที่ติดมากับเรือด้วย ทางด้านนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปให้มาสักการะ หลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวที่พัทยาน้อยนะคะ เราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้าเลยจนถึงตอนเย็น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอิน นี่นะคะ ฝนเพิ่งจะตกไปเมื่อคืนทำให้น้ำในแม่น้ำกกนะคะ มีความขุ่น ทางด้านนั้นก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ และนี่ก็จะเป็นแพที่มีร้านอาหารไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวนะคะ เราก็เลือกนั่งที่แพ Namfonz นะคะ แล้วก็สั่งอาหารมารับประทานกัน เป็นมื้อเที่ยงพอดีเลย นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบของแพนะคะ ก็จะมีคนทยอยมาเล่นน้ำกันบ้าง วันที่เราไปจะเป็นช่วงวันสงกรานต์พอดีนะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มานั่งแช่เท้ากันอยู่ที่ริมน้ำ บรรยากาศ ดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้แดดก็ยังคงร้อนจัดอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ลงเล่นน้ำ ได้แต่นั่งมองวิวมองภูเขาไปเพลินๆนะคะ แล้วก็จะมีเรือนะคะ ที่ขับแล่นไปผ่านไปผ่านมาอยู่ในแม่น้ำ คนก็เริ่มทยอยลงไปเล่นน้ำกันเรื่อยๆแล้ว น้ำจะไม่ลึกนะคะ จะอยู่ประมาณเอวของเรา นี่นะคะ เด็กน้อยก็ลงไปเล่นน้ำได้ เมื่อได้เวลาแล้วเราก็ปฏิบัติการไปเช่าห่วงยางมานะคะ แล้วก็ลงไปเล่นน้ำกันเลย ตอนแรกเราลงน้ำไปด้วยความกลัวนะคะ แต่พอเล่นไปเล่นมาแพข้างๆก็มีเด็กน้อยลงมาเล่นน้ำเป็นเพื่อนกัน เรานะคะเล่นน้ำกับน้องๆอย่างสนุกสนานนะคะ ด้วยความที่น้ำมันไหลเชี่ยวไปทางด้านโน้นนะคะ เราก็เลยแบบเหมือนค่อยๆลอยห่างออกไป ตอนนี้เราก็ลองไปอยู่ประมาณกลางๆของแม่น้ำดูนะคะ น้องๆก็เล่นน้ำกับเรานะคะ น้องมีอาวุธด้วย นี่เราต้องใช้พลังโจมตีนะคะ ด้วยการสาดน้ำใส่ หลังจากนั้นเราลองให้ตัวเองไหลไปตามลำน้ำดูค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนลอยไปรู้สึกสนุกสนานมากเลยค่ะ มันไหลเชี่ยวไปตามน้ำนะคะ แต่เราก็ต้องเอาขาเนี่ยรั้งใต้น้ำไว้นิดนึง เพราะว่าถ้าไม่รั้งไว้นะคะ เราจะลอยไปเรื่อยๆทางนู้นเลยนะคะ แล้วมันจะกลับมายากนะคะ ต้องต้านกระแสน้ำกลับมา ก็เลยตัดสินใจกลับมาเล่นใกล้ๆบริเวณแพที่นั่งของเราดีกว่า พ่อแม่กับน้องก็นั่งเป็นกำลังใจให้นะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่เราเล่นน้ำกับน้องๆแพข้างๆนะคะมีผักตบชวาลอยมาด้วย หลังจากนั้นเราก็ชวนน้องสาวลงมาเล่นน้ำด้วยกันเมื่อเล่นน้ำเสร็จนะคะ เราก็เอาห่วงยางไปคืนนะคะ นี่เราก็เซลฟี่กับป้ายชื่อร้านชื่อเดียวกับเราเลยอันนี้เป็นบรรยากาศของแพนะคะต่างๆ จะมีให้เลือกมากมายหลายแพเลย หลังจากนั้นเราก็มาเดินเล่นบริเวณสวนสาธารณะนะคะ จะเป็นวิวนี้เลย มีภูเขาล้อมรอบนะคะ ได้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทางนั้นนะคะก็จะเป็นร้านค้านะคะ เราก็เลือกซื้ออาหารแล้วก็เตรียมเดินทางกลับนะคะ เนื่องจากช่วงนั้นจะมีก้อนเมฆที่เหมือนเป็นพายุฝนก่อตัวขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ